สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบระบบควบคุมตู้เลี้ยงกุ้งอัตโนมัติ โดยการควบคุมค่า pH ค่าความขุ่นของน้ำพร้อมระบบการตั้งเวลาในการให้อาหารกุ้งอัตโนมัติ ควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Blynk รวมถึงนะครับระบบส่งอัปโหลดข้อมูลไปยัง Google Sheet เพื่อสามารถที่จะดูข้อมูลย้อนหลังได้ของตัวเครื่องครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะฮะเราได้ใช้ในส่วนของตัว Node MCU ครับ ESP8266 Wi-Fi Module นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัว DS1307 RTC นะครับหรือว่า Real Time Clock เพื่อเป็นฐานเวลาให้กับตัวระบบของตัวเครื่องนั่นเองครับในกรณีนี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัว RTC ฐานเวลาในการตั้งเวลาในการให้อาหารนั่นเองครับนอกจากนั้นยังมีในส่วนของตัวหน้าจอ LCD ขนาด 16x2 แบบ I2C เพื่อแสดงผลการทำงานของตัวเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่า pH ค่าความขุ่นของน้ำรวมถึงค่า RTC หรือว่าฐานเวลาในขณะที่นาฬิกายังเดินอยู่นั่นเองครับและสำหรับนะครับตัวบอร์ดวัดค่า pH ของน้ำหรือว่าค่าเป็นกรดด่างตัวนี้ครับเราได้ใช้ในส่วนตัวบอร์ดสีเขียวครับแต่เนื่องจากว่าตัว Node MCU เนี่ยนะครับมีขา Analog หรือว่า Analog to Digital Converter A0 เนี่ยเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ในที่นี้เราจึงต้องใช้ในส่วนของตัว IC แปลงสัญญาณ Analog เป็นดิจิตอลแบบนะครับ interface แบบ I2C โดยการ interface ร่วมกับหน้าจอ LCD นะครับร่วมกับ RTC 1 DS1307 แบบ I2C สามารถต่อ bus ร่วมกันได้เลย ซึ่งตัวนะครับ IC เบอร์นี้ PCF 8591 ก็จะเป็นนะครับตัว IC ที่ทำหน้าที่ในการแปลงสัญญาณอนาล็อกจากนะครับเซนเซอร์ pH รวมถึงเซนเซอร์วัดค่าความขุ่นของน้ำให้เป็นดิจิตอลทำให้ตัว Node MCU สามารถจะทำการอ่านค่าและแปลงค่าออกมานะครับเป็นดิจิตอลเพื่อทำหน้าที่ในการประมวลผลได้นั่นเองครับ โดยตัวเครื่องตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการต่อปั๊มน้ำเพื่อทำหน้าที่ในการถ่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่า pH ถ่ายน้ำเพื่อค่าความขุ่นหรือนะครับเป็นรีเลย์ไว้สำหรับในการ ต่อให้กับตัวเครื่องให้อาหารนั่นเองครับ โดยเราจะทำการต่ออนุกรมกับโหลดระหว่างขานะครับ common กับขา NO ครับ โดยหน้าสัมผัสสามารถรับได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 10 แอมป์ ถ้าเกิดเป็นไฟบ้านครับก็สามารถรับนะครับพลังงานได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2,200 วัตต์นั่นเองในกรณีที่ใช้ปั๊มไฟบ้านแบบ 220 โวลต์หรือว่ามอเตอร์ในการให้อาหาร 220 โวลต์นั่นเองครับ โดยตัวระบบควบคุมทั้งหมดก็จะถูกใส่ไว้ในกล่องพลาสติก ABS อย่างดีมีความคงทนสูงนะครับ เพื่อเพิ่มความคงทนต่อการใช้งานนะครับ สามารถที่จะนำไปติดตั้งและใช้งานได้นั่นเองครับ ตัวหน้าเครื่องก็จะมีสวิตช์2ตัวเพื่อทำหน้าที่ในการกดโหมดดูนะครับ ค่าเซตไว้ ไม่ว่าจะเป็นค่าเซตของตัวนะครับ ค่าความขุ่นของน้ำในค่า pH และค่าเซตของค่าเวลา โดยกล่าวคือนะครับ ถ้าเกิดค่า pH ของน้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงเบี่ยงเบนจากค่าที่เราเซตไว้ ก็จะสั่งให้ตัวรีเลย์ตัวแรกนะครับ ก็คือรีเลย์ pH ตัวนี้ทำการ on ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการต่อไฟให้กับตัวปั๊มเพื่อทำหน้าที่ในการถ่ายน้ำนั่นเอง ในขณะเดียวกันถ้าเกิดค่าความขุ่นของน้ำที่วัดได้จากตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยครับมากกว่าค่าที่เราเซตไว้ในตัวแอปของเรานะฮะก็จะทำให้ตัวรีเลย์ที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำจากความขุ่นทำงานเช่นเดียวกัน และนะครับในส่วนของการตั้งเวลาในการให้อาหารถ้าเกิดเวลาที่เราตั้งไว้ถึงกับค่าเวลาของ RTC ที่เดินมานะครับเท่ากันแล้วก็จะสั่งให้ตัวรีเลย์ตัวนี้ on เพื่อทำหน้าที่ในการเปิดมอเตอร์ให้หมุนทำการจ่ายอาหาร เพื่อทำหน้าที่ในการเลี้ยงกุ้งต่อไปนั่นเองครับโดยในส่วนของตัวนะฮะหน้าแอปพลิเคชัน Blynk ของเรานะครับในที่นี้ครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยเกจนะครับแสดงค่า pH ครับเกจแสดงค่าความขุ่นของน้ำเป็นเปอร์เซ็นต์นะรวมถึงนะครับ Numeric Up Down ครับเพื่อทำหน้าที่ในการเซตค่า pH โดยถ้าเกิดค่า pH ที่วัดได้สูงหรือต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้ก็จะสั่งให้รีเลย์เปลี่ยนถ่ายน้ำของ pH นั้นทำงานนั่นเองครับและในส่วนของ Time Food ตัวนี้นะครับก็ทำหน้าที่ในการตั้งเวลาในการให้อาหารกุ้งของเรานั่นเอง และสุดท้ายด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเซตค่าความขุ่นของน้ำครับโดยจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าเกิดว่าค่าความขุ่นของน้ำนั้นน้ำใสอยู่เปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยครับค่าความขุ่นของน้ำมากเปอร์เซ็นต์ก็จะมากนั่นเอง โดยค่าที่เราวัดได้จากเซ็นเซอร์ ถ้าเกิดว่าสูงกว่าค่าที่เราเซตไว้ตรงนี้แล้ว ก็จะทำให้รีเลย์วัดค่าความขุ่นของน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำตรงนี้ทำงานนั่นเองครับและสำหรับการใช้งานครับก่อนการใช้งานเราต้องทำการตั้งในส่วนของตัว SSID กับ Password ที่อยู่ในนะครับ Access Point Wi-Fi Router ให้เหมือนนะครับ ให้เหมือนกับตัว Node MCU ของตัวเครื่องซะก่อน เพื่อให้สามารถที่ทำการ Connect เข้าสู่ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และทำหน้าที่ในการส่งข้อมูลเข้าแอปพลิเคชัน Blynk เพื่อทำหน้าที่ในการดูค่าต่างๆ และรวมถึงนะครับทำการเก็บค่าต่างๆ ผ่าน Google Sheet เพื่อเอาไว้สำหรับในการดูย้อนหลังได้อีกด้วยนั่นเองครับและสำหรับการใช้งานในที่นี้ครับเราจะทำการนะครับเชื่อมต่อกับบอร์ด Micro C ของตัว Node MCU ที่อยู่ด้านข้างกล่อง เพื่อเป็นไฟเลี้ยงในที่นี้ผมจะใช้ไฟเลี้ยงจากคอมพิวเตอร์เข้ามานะครับให้เครื่องทำงานก่อน อาจจะใช้กับนะครับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนเป็น USB ขนาด 5 โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์ก็ได้เช่นกันครับทีนี้ผมก็ทำการจ่ายไฟเข้าเครื่องครับ รอสักครู่ครับนะฮะให้ตัว Node MCU ของเราทำการเชื่อมต่อกับนะฮะ Wi-Fi Access Point Router ของเรานะครับเมื่อเรา นะครับ Node MCU สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ บรรทัดบนสุดก็จะแสดงค่าเวลาอย่างเช่นตอนนี้1นาฬิกา4นาทีแล้ว pH ที่วัดได้อยู่ที่ประมาณ 2 นี้ผมยังไม่ได้จุ่มลงไปในสารละลายนะส่วน Aqua ตอนนี้เนื่องจากว่าตัวเซ็นเซอร์ของเรานะครับยังไม่ได้จุ่มนะครับ ฉะนั้นค่าความนะครับขุ่นของเราก็จะเป็นค่าต่ำๆเลยนะครับ ในที่นี้ครับเดี๋ยวเราจะทำการลองเซตค่าดูก่อนนี่คือหน้าแอปพลิเคชัน Blynk สามารถวาดได้ตามนี้เลยแล้วก็คลิกปุ่ม Play ตรงนี้นะครับ ค่าที่แสดงจากหน้าจอ LCD กับแอปพลิเคชัน Blynk นะครับก็จะเหมือนกันนั่นเองครับ ขั้นแรกครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการตั้งเวลาในส่วนของการให้อาหารก่อนสำหรับรีเลย์ในการให้อาหารก็คือรีเลย์ตัวที่ 3 นับจากบนตัวนี้ก็คือนะฮะ food ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจับดูถ้าเกิดว่ารีเลย์ทำงานครับ หลอด LED ของตัวรีเลย์ก็จะติดก็คือดวงที่ 3 ดวงนี้นะครับเราลองดูครับ ในที่นี้ครับผม run แอปแล้วนะครับไปที่ time food ตรงนี้ครับตอนนี้1นาฬิกา4 1นาฬิกา4นาทีครับผมก็เข้าไปที่แอปตรงนี้ครับไว้สำหรับในการตั้งเวลา1นาฬิกาก็คือ 01 นะครับ เป็น numeric up down ครับให้อาหารที่1นาฬิกา ลอง 6 นาทีดูครับ โอเคครับ เสร็จร้อยปุ๊บก็คลิกโอเคด้านบนตรงนี้ครับ ก็จะเห็นหน้าจอ LCD ทำการอัปโหลดข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับ ถ้าเกิดว่าถึง 1:06 น.นะครับที่หน้าเครื่องของเรานะครับ เราก็จะเห็นรีเลย์นะครับตัวที่ 3 ก็คือ LED ตัวที่ 3 นับจากบนตรงนี้ติดสว่างขึ้นมาสำหรับการนะครับตั้งเวลาเราก็อาจจะตั้งเวลาที่มันนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ได้ แต่ว่าผมต้องการตั้งให้มันใกล้เวลากับ RTC มากที่สุดฉะนั้นนะครับ เพื่อนะครับให้ความรวดเร็วนะครับในการทำงานนั่นเองครับ รอดูครับรีเลย์ตัวที่ 3 ก็คือ LED ตัวนี้นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1:05 น. 44 วินะครับ45 วิ ตั้งไว้ที่ 1:06 น.นะครับในการให้อาหารนั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับ มาแล้วครับรีเลย์ตัวที่ 3 ก็จะติดตามเวลาที่เราตั้งไว้คือ 1:06 น.ครับค้างไว้อยู่ที่ประมาณ 10 วินะฮะเมื่อครบ 10 วิปุ๊บรีเลย์ก็จะตัดกลับเพื่อนะครับให้อาหารอยู่ที่ประมาณ 10 วินาทีครับเราสามารถที่จะตั้งให้มันนานกว่านี้ได้นะครับในตัว source code นั่นเอง อันนี้ก็คือในส่วนของการตั้งเวลาให้อาหาร ส่วนที่ 2 คือในส่วนของค่า pH ครับ ในที่ผมได้ทำการเตรียม เซนเซอร์ pH ไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะ สักครู่ครับ ผมลองจุ่มลงไปในน้ำดูครับ นะครับตรงนี้ผมผสมสารละลายไว้นะอยู่ที่ประมาณ 3 ครับ ตอนนี้รีเลย์ pH ตัวแรกตัวนี้ติดอยู่นะครับ เนื่องจากว่า pH นี้ผมไม่ได้เซตไว้ผมเซตไว้ที่ 1 นะครับผมลองเซตดูให้มันตั้งไว้ที่ 3เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่ารีเลย์ที่เราเซตไว้ตรงนี้นะครับเป็น 3 และค่าที่วัดได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 3 ถ้าเกิดว่าค่า pH ของเรานั้นนะครับ ลองตั้งต่ำให้มันต่ำกว่าค่าที่เราอ่านได้ดูนะครับ สักครู่นะครับ รีเลย์ก็จะทำงานครับ ก็คือค่าที่เราเซตไว้ ต่างจากค่าที่เราอ่านได้ หรือค่าที่เราอ่านได้นั้นไม่เท่ากับค่าที่เราเซตไว้ ก็จะสั่งให้ตัวรีเลย์ตัวนี้ถ่ายน้ำจนกว่าค่า pH นะครับที่อ่านได้เนี่ยเท่ากับนะครับค่าที่เราอ่านได้จากตัวเซนเซอร์นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการให้เปลี่ยนถ่ายน้ำจากค่า pH ครับ ลองตั้งให้เป็น 2 ดูครับ ตอนนี้รีเลย์นะครับหยุดทำงานไปแล้วนะครับ อีกนิดนึงครับโอเค ผมลองนะครับ on off water จากปุ่มนี้ดูนะครับ เพื่อเป็นการนะครับเปิดปิดน้ำอัตโนมัติ โดยผ่านหน้าแอปนะครับเป็นโหมด manual ครับ ประมาณนี้นะครับ สังเกตที่รีเลย์ตัวแรกดูนะครับ ฉะนั้นครับสามารถที่จะสั่งเปลี่ยนถ่ายน้ำได้ โดยการกดหน้าแอปที่ water on off ตรงนี้ก็ได้ หรือนะครับตามค่า pH ก็คือตามระบบ auto ของตัวค่า pH ก็ได้เช่นกันครับ และสำหรับนะครับ เซ็นเซอร์วัดค่าความขุ่นของน้ำตรงนี้นะครับ การตั้งค่าวัดค่าความขุ่นของน้ำก็อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 50 นะครับ เรียบร้อยปุ๊บนะครับ ผมก็ส่ง มันจะส่งเข้าหน้าจอ ถ้าเกิดว่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ Relay Water ตัวที่ 2 ก็คือ LED ตัวที่ 2 ตัวนี้มันดับไปแล้ว เนื่องจากว่าค่าความขุ่นของน้ำตอนนี้นะครับวันเราวัดได้ประมาณ 2 แต่นี้ผมลองใช้ในส่วนของนะครับ สิ่งกีดขวางอย่างเช่น ให้ค่ามันเกิน 50 ตามที่เราตั้งไว้นะครับ ตามนี้นะครับลองดูครับ นะครับ ตอนนี้ 99 แล้วก็จะเห็นนะครับรีเลย์ วัดค่าความขุ่นของเราทำงานนั่นเองครับ ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำจากค่าความขุ่นของเรานั่นเองนะครับ สักครู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆจะทดสอบโดยการจุ่มลงไปในน้ำก็ได้ แต่ว่าน้ำมันใสไงฮะ มันก็อาจจะเห็นได้ไม่ชัดถูกไหมฮะ ผมก็เลยนะครับทำการหาสิ่งกีดขวางมากั้นมันไว้ก็เสมือนกับว่าเป็นค่าความขุ่นที่เห็นได้ชัดก็คือเกินกว่า 50% นะครับก็ดูรีเลย์ของตัวที่ 2 ถ้ารีเลย์ตัวที่ 2ทำงานนั้นแสดงว่าค่าความขุ่นทำงานนั่นเองครับ ให้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำเมื่อค่าความขุ่นสูงกว่าค่าที่เราเซตไว้ก็คือ 50 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะครับการทำงานการเปลี่ยนถ่ายน้ำของ pH ไม่เท่ากับค่าที่เราตั้งไว้ ค่าความขุ่นมากกว่าค่าที่เราตั้งไว้ และเมื่อเวลาถึงจุดที่เราเซตไว้ในการให้อาหาร และสำหรับนะครับในส่วนของตัว Google Sheet ครับ นะครับนี่ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะบันทึกค่าเวลานะครับ ชื่อชีตตรงนี้นะครับ อันนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้ผมใช้เป็น demo ไปก่อน แล้วก็ค่าในส่วนของ pH แล้วก็ค่าความขุ่นตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองดูครับ ผมจะทำการตั้งค่าไว้ทุกๆ อยู่ที่ประมาณ 50 วินาทีในการเก็บค่าของ Google Sheet ในแต่ละครั้งครับ ฉะนั้นถ้าเกิดครบ 50 นาทีเมื่อไหร่50 วินาทีเมื่อไหร่ ข้อมูลก็จะถูกเด้งขึ้นมายัง Google Sheet เป็นแบบ auto ประมาณนี้นะครับ อันนี้ส่วนของ Google Sheet นะครับ เราสามารถที่จะ Export เป็น XML หรือว่าไฟล์ Excel ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ นะครับอันนี้ Google Sheet นะครับ ตามด้วยวันเวลานะครับ ชื่อนะครับ แล้วก็ค่า pH แล้วก็ค่าความขุ่นของน้ำนั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทดสอบ ระบบควบคุมนะฮะตู้เลี้ยงกุ้งอัตโนมัติ โดยการควบคุมค่า pH ค่าความขุ่นของน้ำนะครับ แสดงผล ผ่านแอปพลิเคชัน Blynk และอัปโหลดข้อมูลผ่าน Google Sheet เพื่อทำหน้าที่ในการดูย้อนหลังนะครับ เก็บเป็นฐานข้อมูลในการดูย้อนหลังได้นั่นเองครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้ก็ล่าสุดนะครับที่เข้ามา 01:10 น.นะครับ ก็ทุกๆนะครับ50 วินาทีครับ นะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับ มาแล้วครับ อันที่2นะครับ ตัวนี้นะครับ นั้นตัวเครื่องนะครับก็จะทำการนะครับทำงานต่อไปนะครับ จนกว่าเราจะนะครับ ปิดที่แอปพลิเคชันของเรานั่นเองครับ นี่ก็จะแสดงค่า pH นะฮะ รวมถึงนะครับค่าความขุ่นของน้ำอันนี้จะเป็นหน้าแอปตาแอปพลิเคชัน Blynk สามารถตั้งค่า pH ได้ผ่านหน้าแอป รวมถึงตั้งเวลาและตั้งค่าความขุ่น เพื่อให้ตัวเครื่องนั้นสามารถทำงานตามที่เราตั้งไว้ได้นั่นเองนะครับส่วนนี้ นะครับมาแล้วล่าสุดเมื่อกี้เป็น 12 อันครับ อันนี้จะเป็น 01.11 แล้วจากสักครู่นี้ 01.10 นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ ครับผมขอจบการนำเสนอนะระบบควบคุมตู้เลี้ยงกุ้งอัตโนมัติ โดยการควบคุมค่า pH ค่าความขุ่นของน้ำและตั้งเวลาในการให้อาหารอัตโนมัติพร้อมระบบเก็บข้อมูลลง Google Sheet ในการดูย้อนหลัง ควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Blynk แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ